สวัสดีค่ะ ปู มัณฑนาเคลื่อนไหวล่าสุดหันหน้าพึ่งธรรมะเข้าวัดนุ่งขาวห่มขาว ปู มัณฑนาเคลื่อนไหวหันหน้าพึ่งธรรมะเข้าวัดนุ่งขาวห่มขาวเผยภาพเป็นบุญที่ได้กราบหลวงปู่ศิลา ท่ามกลางประเด็นเรื่องหนี้สินระหว่างนักแสดงรุ่นใหญ่ปู มัณฑนาหิมะทองคำและนักแสดงนางแบบลูกหมีรัศมีรวมถึงเจ้าหนี้คนอื่นๆยังหาข้อสรุปไม่ได้ ล่าสุดพบว่าปู มัณฑนาได้เคลื่อนไหวผ่าน IG โพสต์ภาพขณะเดินสายทำบุญเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต อยู่ในชุดนุ่งขาวห่มขาวถือศีล และอีกโพสต์เธอได้ไปเช็คอินที่วัดบวรนิเวศราชวรวิหาร เข้ากราบหลวงปู่ศิลาสิริจันโทพร้อมระบุแคปชั่นว่า เป็นบุญของลูกได้มากราบหลวงปู่ศิลาสาธุค่ะสาธุค่ะ ซึ่งก็มีแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์ร่วมอนุโมทนาสาธุกันไม่น้อย ขอบคุณข่าวสดค่ะ